สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาให้ความรู้คุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติของพระเจ้าอชาตศัตรูนะคะซึ่งท่านเป็นกษัตริย์พระองค์หนึ่งค่ะที่มีความสำคัญในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้ววันนี้ค่ะกิ๊กก็อยู่กับผู้รู้ค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยโทดรอาจารย์บรรจบบรรณรุจิค่ะอาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูค่ะ
ครับ ก็อย่างที่เรา <coughs> เคยพูดกันมาบ้างแล้วนะฮะว่า
ค่ะ
<coughs> กับอชาตศัตรูเนี่ยเป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสารกับพระนางเวเทหินะครับ
ค่ะ
ก็ชื่อของท่านเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วก็มีสองลักษณะก็คือมีทั้งเป็นมงคลและไม่เป็นมงคล ก็คือ ความหมายแรกเนี่ย อชาตศัตรูหมายความว่า ไม่เกิดมาเป็นศัตรู
อืมค่ะ
นะความหมายที่สองก็คือเป็นศัตรูตั้งแต่ยังไม่เกิด
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ความหมายทั้งสองนี้มันก็สืบเนื่องมาอย่างนี้ครับว่า ตอนที่พระนางเวเทหิแต่ตั้งทรงพระครรภ์เจ้าชายชาติศัตรูเนี่ย ก็ทรงเกิดแพ้พระครรภ์ก็คืออยากจะ เสวยเลือดของพระเจ้าพิมพิสาร
อืม
นะซึ่งตัวนี้ก็เกิดจากการ เกิดจากการแพ้ท้องนั่นเองนะครับ พระเจ้าพิมพิสารพอท่านรู้อย่างนี้เนี่ยท่านก็กรีด เลือดที่กรีดพระโลหิตที่แขนของพระองค์เนี่ย ให้พระมเหสีดื่ม นะพอพระมเหสีดื่มแล้วก็ทรงกคลายความแพ้พระครรภ์ลงไป ทีนี้เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย หมอหลวงก็ทำนายโหรหลวงนะครับก็ทำนายว่า ลูกที่เกิดมาเนี่ย จะจะฆ่าพ่อ เพราะฉะนั้นลูกคนนี้ก็จึงได้ชื่อว่า ก็เป็นอชาตศัตรูก็คือหมายถึงว่าเป็นศัตรูตั้งแต่ยังไม่เกิด นะเพราะว่าตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยก็กินเลือดพ่อซะแล้ว
อืม
แต่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยท่านก็ เปลี่ยนความหมายใหม่
ค่ะ
นะเปลี่ยนความหมายว่าไม่เกิดมาเป็นศัตรู
อื
นะ
ม
ความหมายที่สองเนี่ยแสดงว่าตั้งเอาเคล็ด นะฮะว่าว่าลูกที่เกิดมาจะไปเป็นศัตรูแล้วก็เชื่อว่าพระองค์เนี่ย จะสามารถที่จะกล่อมเกลาพระโอรส ให้ดีได้นะก็เชื่อไว้อย่างนั้น แล้วพอพระเจ้าชาติพอประสูติพระเจ้าชาติศัตรูแล้วเกิดเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างที่โหรหลวงทำนายนะครับก็คือพระเจ้าชาติศัตรูก็ถูกพระเทวทัตยุยงให้ชิงราชสมบัติ แล้วก็เป็นเหตุให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยต้องสวรรคต จากการที่ชิงราชสมบัติของพระองค์นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานสามปี
อืม
ก็แสดงว่าเป็นช่วงปลายรัชกาลของพระเจ้าพิมพิสารแล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นพระเจ้าพิมพิสารน่าจะมีพระชนมายุประมาณสักพระพุทธเจ้าเนี่ย พระชนมายุ เจ็ดสิบเจ็ด ครับพระเจ้าพิมพิสารก็น่าจะอยู่ในช่วงเจ็ดสิบสอง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแก่กว่าเอออ่อนกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย
ห้าปี
ห้าปีนะครับ เออก็ปรากฏว่า หลังจากที่ยึดอำนาจจากพระราชบิดาได้สำเร็จแล้ว พระเจ้าพิมพิพระเจ้าอชาตศัตรูนี้ไม่เคยสบายพระทัยนะ นะครับเร่าร้อนเพราะว่า แสดงเห็นว่าพระองค์เนี่ยไม่ใช่คนที่ชั่วขอโทษไม่ได้มีพระทัยใจบาปหยาบช้า อย่างแต่แต่สันดานนะครับถ้าพูดอย่างสามัญนะฮะ
ค่ะ
แต่ไปเพราะคำยุยง แล้ว พระเหตุนั้นเองเนี่ยพระองค์จึงและการที่พระองค์ถูกยุยงนั้นก็เพราะไปจากพระ ที่พระองค์ถือว่าเป็นสมณะ เป็นนักบวชที่สงบ
อืม
พระองค์จึงมักมีคำถามอยู่ในพระทัยของพระองค์ว่า ผลของความเป็นสมณะนั้นคืออะไร พูดง่ายๆเป็นไทยก็คือบวชมาแล้วเนี่ยได้อะไร นะครับก็เป็นคำถามที่อยู่ในพระทัยอยู่ตลอดเวลา จากนั้นมาพระองค์ก็ถามแสวงหาความรู้จากตรงนี้เพื่อได้คำตอบ แล้วผลปรากฏว่า ก็มีคนแนะนำให้ไปหาครูทั้งหกนะครับ มีทั้งท่านปูรณกัสสปะมัคคลิโคสาร ปกุฏฐกัจจายนะ อาชิตาเกสากัมพลสัญชัยปริชาชกและนิครนถนาฏบุตรแต่ว่าท่านเหล่านี้ก็ไม่เคยให้คำตอบตรงๆ นะ <coughs> วันหนึ่งก็หมอชีวกเนี่ย ก็ทูลให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ารู้จักพระพุทธเจ้าได้ยินชื่อเนี่ยแต่ไม่เคยเข้าเฝ้าตรงๆนะครับ ยิ่งมาเป็นกษัตริย์ได้แล้วเนี่ยก็ยิ่งไม่อยากเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าคือ เป็นพระอาจารย์ของพระราชบิดาก็ไม่อยากพบนะ
ยังรู้สึกไม่ดีอยู่
ก็รู้สึกไม่ดี แต่ว่า ท่านหมดหนทางที่จะหาที่พึ่งแล้ว
ค่ะ
มันไม่ไม่มีใครช่วยพระองค์คลายทุกข์คลายกังวลได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องปฏิบัติทรงทำตามที่หมอชีวกแนะนำก็คือไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่การไปเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้งนี้พระเจ้าอชาตศัตรูจัดกระบวนทัพใหญ่มาก นะครับมีกองขบวนทัพพร้อม ทางนี้ก็คงวิเคราะห์ได้ว่า ไม่ไม่ไว้วางพระราชฤทัยในหมอชีวก นะครับแล้วก็ไม่ไว้วางใจในพระพุทธเจ้าด้วย นะเพราะว่าท่านเป็นคนที่เมื่อใจยังคิดไม่ดีก็อาจจะมองคนอื่น
ค่ะ
ไม่ดีไปด้วย ก็จัดกระบวนทัพไปเพราะว่าทางที่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยมันต้องผ่านภูเขานะฮะถ้าเราไปเมืองราชคฤห์จริงๆแล้วจะเห็นเลยว่าสองข้างทางที่เสด็จเนี่ยเป็นภูเขา นะซึ่งอาจจะมีข้าศึก อยู่มุมไหนก็ได้ที่จะปรงพระชนมชีพของพระองค์นะครับ พระองค์ก็เสด็จไปมีทั้งกองทัพกองกองทัพม้ากองทัพช้ายกขบวนใหญ่ไปเลย ไปที่วัดชีวกรรมพวันของหมอชีวก ทีนี้พอยิ่งเสด็จใกล้เข้าวัดเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งเงียบ พระองค์ก็สั่งขบวนเสด็จให้หยุดและหันมาถามหมอชีวกว่า ชีวก เธอลวงฉันมาฆ่าหรือเปล่า
อืม
นะฮะ หมอชีวกก็บอกเปล่าพระเจ้าข้า จะพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วเสด็จไปเงี้ยจะหยุดถามเป็นระยะระยะจนกระทั่งในที่สุดก็ถึงเขตวัดชีวกรรมพวัน นะ ก็ก็ถามหมอชีวกก็คุยกับหมอชีวกว่าคนไหนคือพระพุทธเจ้า นี่แสดงว่าท่านไม่เคยเข้าเฝ้าจริงๆนะ
อืม
นะคนไหนคือพระพุทธเจ้า เพราะตอนนั้นมีพระที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป นะครับ นั่ง ประทับนั่งแล้วเงียบ หมอชีวกพระเจ้าชาติศัตรูก็ถามคนไหนพระพุทธเจ้า หมอชีวกก็บอกว่า พระองค์เห็นไหม รูปพระรูปที่นั่นตรงกลาง แล้วหันพระปฤษฎางค์คือด้านหลังเนี่ยพิงต้นเสา นั่นแหละคือพระพุทธเจ้า นะ เพราะว่าท่านท่านแยกไม่ออกเนื่องจากว่าการโกนผมก็เหมือนกันห่มผ้าก็เหมือนกันเนี่ย เมื่อพระหมอชีวกกราบทูลอย่างนั้นท่านก็ค่อยๆคลานเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า
ค่ะ
นะครับด้วยพระอาการที่ประหม่าสั่นสะท้านนะครับ แล้วพอพระพุทธเจ้าชาติศัตรูกราบเสร็จเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทัก ว่ามหาพิษสบายดีหรือ นะครับไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลยนะเรื่องที่จะทำให้พระเจ้าชาติศัตรูหวาดกลัวหวาดระแวงต่างไม่ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเลยเพราะทรงรู้ว่านั่นคือจุดอ่อน
ค่ะ
ก็ทรงถามว่าทรงสบายดีหรือทรงพระสำราญดี พระเจ้าชาติศัตรูก็บอกว่าทรงก็บอกตามปกติว่า ตามปกติแล้วก็ ทูลถามพระพุทธเจ้าเลย ว่าขอให้บอกตอบพระองค์หน่อยว่าผลของความเป็นสมณะเนี่ยคืออะไร พระเจ้าท่านก็ตอบมาตามลำดับนะครับว่าพอบวชแล้ว วิธีการตอบของพระเจ้าตัวนี้ฉลาดมาก คือท่านบอกมหาพิษเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คนในราชสำนักเนี่ยมีใครไหมที่เป็นบริวารของพระองค์เนี่ย และเคยออกบวชแล้วมาเยี่ยมพระองค์ พระเจ้าชาตรูบอกว่ามี แล้วพระองค์ต้อนรับเขายังไง ข้าพระองค์ก็จัดอาสนะให้นั่งแล้วก็ยกมือไหว้ พระเจ้าบอกนั่นแหละ นั่นคือผลข้อแรก นะ
เห็นกันชัดเจนเลย
เห็นชัดๆอ่าเห็นชัดๆแต่เลยผลข้อแรกนะฮะ แล้วจากนั้นต่อมาพระเจ้าก็ไล่มาตามลำดับจนกระทั่งในที่สุดก็คือมาการผลความเป็นสมณะเนี่ยจะมีศีล นะครับมีสมาธิและได้ปัญญาต่างๆจนกระทั่งเกิดวิปัสสนาญาณและได้บรรลุมรรคผล นั่นแหละคือผลสุดท้ายที่พระเจ้าตรัสตอบพระเจ้าชาติศัตรู พระเจ้าทูพระเจ้าชาติศัตรูฟังแล้วเนี่ยสบายพระทัย หลังจากนั้นก็ประกาศพระองค์นับถือพระพุทธเจ้าเป็นเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต นะ
อืม เจอเพียงครั้งเดียวนี่นะคะอาจารย์
ครั้งเดียวเนี่ยครั้งแรกเลยนะฮะแล้วประกาศยอมเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเลยตลอดชีวิตแต่ไม่ได้บรรลุพระองค์ไม่ได้บรรลุเป็นมรรคผลขั้นใดนะ สาเหตุพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความจริงเนี่ยพระสติปัญญา บุญบารมีนับถึง ถ้าไม่ทำอนันตริยกรรมซะก่อน แต่ว่าเนื่องจากพระองค์ไปทำอนันตริยกรรมซะก่อนเนี่ยบาปตัวนี้มาขัดขวางทำให้พระทัยไม่สบาย ไม่สงบพอที่จะทำจิตให้สงบถึงขั้นบรรลุธรรมได้นะครับแต่เขาทรงรับสั่งไว้ มีบันทึกไว้เหมือนกันว่า อาจจะได้จะได้เป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้า เช่นเดียวกัน ในภายภาคหน้าข้อความตัวนี้ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกนะปรากฏในคัมภีร์อรรถกถา
อืมค่ะ
นะครับตรงนี้ในชุดหลังครับ
แล้วเอ่อพระเจ้าอชาตศัตรูค่ะอาจารย์ค่ะมีบทบาทในการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็หลังจากที่ท่านได้ครองราชย์แล้วประกาศตัวเป็นชาวพุทธแล้วเนี่ยโอ้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เอาเล่าเหตุการณ์นิดก่อนว่าตอนที่พระเจ้าปรินิพพานเนี่ย พอท่านได้ทราบข่าวว่าพระเจ้าปรินิพพานเนี่ยท่านสลบนะ สลบถึง สามสี่ ครั้ง พอฟื้นจากสลบมาก็ถามทันทีว่าเรื่องที่อมาตย์รายงานพระองค์เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมพออมาตย์ว่าเป็นทูลว่าเป็นเรื่องจริงสลบอีก อมาตย์ก็ไปเอาน้ำมาสงพระองค์ต่างๆเนี่ย ฟื้นขึ้นมาอีกก็ถามอย่างเดียวกันนั้นและในที่สุดวันที่พระเจ้าวันถวายพระเพลิงพระบรมศพก็ส่งกองทัพไปเพื่อทูลขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุมานะครับ
อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยท่านก็อุปถัมภ์พุทธศาสนาด้วยการอุปถัมภ์การทำสังคายนา ครั้งที่หนึ่ง
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎกนะฮะครั้งที่หนึ่ง เพราะว่าหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานที่สามเดือนแล้วเนี่ยก็ได้มีการทำปฐมสังคายนาขึ้นนะครับ โดยที่มาทำที่เมืองราชคฤห์ แล้วก็ สาเหตุที่ต้องมาทำเมืองราชคฤห์เนี่ยเพราะกษัตริย์ที่มีกำลังเข้มแข็งในยุคนั้นเนี่ยมีพระเจ้าชาติศัตรูเพียงพระองค์เดียว
อืม
ที่ที่มีกำลังเข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องมาทำที่เมืองราชคฤห์และพระเจ้าชาติศัตรูก็เป็นผู้อุปถัมภ์นะครับ ในการทำศาสนาครั้งนั้น
ครั้งนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์คะที่ ที่หนูไม่ทราบว่าหนูจำผิดไหมที่บอกว่าต้องรอให้เป็นพระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ห้าร้อยรูปแล้วรอพระอานนท์
อ่า
ครั้งนั้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ฮะใช่ใช่
นั่นคือครั้งแรก
ครั้งแรกนะคือ องค์ประกอบในที่ประชุมเนี่ย ก็คัดเลือกว่าต้องได้พระอรหันต์ห้าร้อยรูป
ค่ะ
นะทีนี้ตอนนั้นคัดเลือกได้แล้วสี่ร้อยเก้าสิบเก้ารูป ก็ขาดอีกรูปหนึ่งก็คือพระนนท์
ค่ะ
ซึ่งจะไม่เอาพระนนท์ก็ไม่ได้ เพราะว่าพระนนท์เนี่ยคือผู้ใกล้ชิดพุทธเจ้าแล้วฟังพุทธเจ้าเทศมามากทรงจำไว้ได้หมดนะเหมือนกับเป็นเทป
ค่ะ
ที่บันทึกพุทธเจ้าไว้หมดนะฮะ แล้วก็จะเอาเข้ามาทันทีก็ไม่ได้เพราะว่าเงื่อนไขบอกไปแล้วว่าต้องเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นภาระจึงต้องเป็นเรื่องของพระนนท์ที่ต้อง ภาคเพียรให้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้น แล้วก็ท่านก็ทำได้สำเร็จนะ นะครับสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ทันทำสังคายนา
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกบ้างคะอาจารย์คะที่ท่านช่วยทำให้มีสร้างถวายวัดหรืออะไร
ผลของการสังคายนาครั้งนั้นยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่า คือตามปกติแล้วศาสดาทุกๆองค์เนี่ยทุกๆท่านเนี่ยนะครับ ของศาสนาอื่นๆเนี่ย พอศาสดา ล่วงลับดับขันไปแล้วเนี่ยลูกศิษย์ก็มักจะทะเลาะกันเรื่องคำสอน นะแต่ว่าของพระพุทธเจ้าเราเนี่ย พระมหากัสสปะท่านป้องกันไว้
อืม
นะ สาเหตุก็เพราะว่า พระพุทธเจ้าปรินิพพานได้แค่เจ็ดวันเนี่ยก็มีพระรูปหนึ่งรูปหนึ่งไปกล่าวจ้วงจาบพระพุทธเจ้า ว่าคือพระทั้งหมดเนี่ยที่เป็นปุถุชนเนี่ยร้องไห้ นะ แต่ว่ามีพระรูปนี้ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระมหากัสสปะเนี่ยบวชตอนแก่ แต่ท่านก็ไปบอกว่าอย่าไปร้องไห้ทำไมพระพุทธเจ้านิพพานดีแล้วเราจะได้พ้นจากคนที่คอยมาจ้ำจี้จ้ำไชติเตียนเรา คือพระรูปนี้เบื้องหลังก็คือท่านโกรธพระพุทธเจ้านะที่พระพุทธเจ้าไปปรับอาบัติท่าน นะตอนที่ท่านไปพฤติกรรมไม่ไม่เหมาะสม นะแล้วท่านก็เลยผูกใจเจ็บผูกโกรธพระพุทธเจ้ามานะแล้วพอได้ทราบข่าวพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ดีใจ นะฮะแล้วก็พระมหาสปะปรภเหตุเนี้ย ว่าโอ้ขนาดพระพุทธเจ้าปริพานได้แค่เจ็ดวันเนี่ย ก็ยังถึงขนาดนี้นะยังมีคนกล่าวจ้วงจาบพระพุทธเจ้าถ้านานวันไปเข้าจะขนาดไหนท่านก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วว่า หลังจากที่พระองค์เสด็จประขันธปริพานไปคำสอนคือพระธรรมวินัยจะเป็นศาสดาแทนพระองค์เพราะฉะนั้นต้องรวบรวมคำสอนให้เป็นหมวดหมู่ให้ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นท่านก็เลยประกาศทำสังคายนาและมาทำที่เมืองราชคฤห์แคว้นมคธนะครับโดยมีพระเจ้าชาติศัตรูเป็นผู้อุปถัมภ์
อื
และสามารถจัดคำสอนเป็นหมวดหมู่แล้วก็แบ่งสายกันรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นองค์นี้ทรงจำพระวินัยก็ท่องจำไว้แล้วก็ไปสอนลูกศิษย์ให้จำไว้
ม อืม
องค์นี้ทรงจำพระธรรมก็ท่องพระธรรมพระสูตรไว้แล้วก็ให้จำแล้วมาสอนลูกศิษย์ต่อนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้คำสอนพระเจ้าถูกรักษาได้รับการรักษาสืบต่อมั่นคงมา มาทับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ด้วยวิธีอย่างนี้เป็นวิธีแรก
อืม ก็ต้องถือว่าพระเจ้าอชาตศัตรูนะคะคุณผู้ชมคะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญมากในการสืบทอดพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์เลยนะคะแล้ว
ใช่ครับใช่ ครับ
เอ่อชีวิตช่วงสุดท้ายของพระเจ้าอชาตศัตรูล่ะคะอาจารย์คะ
พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยครองราชย์ได้ยี่สิบสี่ปีนะครับ
อืม
ก็สวรรคตนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะ สวรรคตเนี่ย พระองค์ก็ได้ทำคุณูปการสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือไปรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่ที่ที่แจกจ่ายไปในที่ต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กลับมารวมไว้ที่แคว้นมคธ แล้วก็สร้างพระเจดีย์ใหญ่บรรจุเอาไว้ นะและพระเจดีย์ใหญ่องค์เนี้ย พระธาตุที่ทรงฝังพระเจดีย์ไว้เนี่ย ก็มาได้รับการค้นพบในสมัยพระเจ้าอโศก
อืม
นะครับนะได้รับการค้นพบ แต่ว่าพระองค์เองเนี่ย แม้ว่าจะทรงทำความดีมากมายในบั้นปลายพระชนมชีพอย่างไร กรรมก็ตามทันเพราะพระองค์ก็ถูกพระราชโอรสปลงพระชนเหมือนกัน ชิงราชสมบัติเหมือนกัน คือเจ้าเจ้าชายอุทัยภัทร ได้ชิงราชสมบัติจากพระราชบิดา แล้วปรากฏว่า ราชวงศ์เนี้ย ที่ทำปิตุฆาตคือลูกฆ่าพ่อมาถึงห้ารัชกาล นะด้วยการสุดท้ายนั้นชาวเมืองทนไม่ไหวก็เลยช่วยกันล้มราชวงศ์ และสถาปนากษัตริย์กษัตริย์วงอื่นขึ้นเป็นวงใหม่ขึ้นแทน
ค่ะ
นะครับตรงนี้
อาจารย์ค่ะนอกจากนี้พระเจ้าอชาตศัตรูยังช่วยทำนุบำรุงพระศาสนาในด้านใดอีกคะ
คือ ก็เชื่อนะครับว่าที่พระองค์ทรงชงพระชนอยู่เนี่ยในช่วง ก่อนที่เสด็จประขันธปริพานขอโทษจะสวรรคตเนี่ย ก็คงจะทำงานช่วยเหลือพระสงฆ์มากนะครับก็
ค่ะ
ท่านคงจะสนับสนุนการเผยแพร่พระธรรมนะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเช่นการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆนี้ก็ก็ทรงทำเรื่องนี้ทรงทำ ก่อนสังคายนาด้วยซ้ำไป นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น ตอนที่ทำสังก่อนทำสังฆนาเนี่ย พระนนท์เข้าไปขอพระอุปถัมภ์ในการบูรณะซ่อมแซมพระอารามต่างๆนะครับ ท่านก็ก็ทำนะฮะก็ทำก็บริจาคกับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้ดูแลนะครับ
ค่ะ
เป็นการดำเนินรอยตามพระราชบิดาของพระองค์นะครับที่ที่ทำมา แล้วจากนั้นเนี่ย แม้จะไม่มีหลักฐานระบุไว้แต่ว่าก็สันนิษฐานได้ว่า พระองค์คงจะจะดูแลพระภิกษุสงฆ์นะครับด้วยการถวายปัจจัยสี่นะทั้งเสนาสนะที่อยู่อาศัย นะยารักษาโรคอะไรต่างๆพวกนี้นะครับให้กับพระสงฆ์นะ
ค่ะ
เพราะภารกิจของพระองค์เนี่ย ไม่หลังจากนี้แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรไว้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ที่พูดไว้มากหน่อยก็คือการรวบรวมพระธาตุ นะครับมาบรรจุไว้ในที่เดียวกันแล้วก็สร้างพระเจดีย์ไว้ แล้วก็ พระธาตุนี้ก็มาได้ค้นพบในสมัยของพระเจ้าโศกมหาราช นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็หมายความว่า พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยทรงวางแผนที่จะทรงเห็นว่า ความมั่นมั่นคงของพุทธศาสนาจะเป็นประโยชน์แก่โลกนะครับ
อืม
เพราะพระองค์ก็เห็นชัดเจนแล้วว่าการที่พระองค์ทรงพ้นทุกข์ได้มีความสุขได้เนี่ย ก็เพราะว่าได้อาศัยคำสอนของพุทธศาสนาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าพุทธศาสนามั่นคงอยู่ต่อไปก็จะได้เป็นประโยชน์แก่โลก
ค่ะ
นะครับก็เลยเป็นเหตุให้พระองค์ทรงถวายการอุปถัมภ์นะฮะซึ่งเราก็ศึกษาวิเคราะห์จากประวัติของพระองค์นะ
อืม
ตรงนี้ครับครับ
ค่ะ จากเรื่องราวประวัติพระเจ้าอชาตศัตรูค่ะถ้าเราจะพอสรุปให้เป็นคติธรรมเนี่ยจะมีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ที่พอสรุปว่าเป็นคติธรรมได้ก็คือว่าคนเรานั้นในชีวิตอาจจะพลั้งพลาดได้นะครับ
ค่ะ
<coughs> จะเป็นด้วยความตั้งใจของตนเองหรือด้วยความไม่ตั้งใจเป็นเพราะถูกคนอื่นชักนำก็ตามเนี่ย แต่ว่าในที่สุดเนี่ย ก็สามารถที่จะแก้ไขได้
อืม
คือเราไม่สามารถแก้ไขการกระทำที่ทำไปแล้วได้หรอกแต่ว่ามาเริ่มต้นใหม่นะตั้งต้นใหม่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าชีวิตของคนเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือตั้งตนไว้ชอบ คำว่าตั้งตนไว้ชอบในที่นี้คือหมายถึงว่าตั้งความคิดให้ถูกต้อง นะเพราะว่าคนเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยสำคัญของชีวิตสองส่วนคือร่างกายกับจิตใจ เราจะไปพัฒนาร่างกายยังไงเนี่ยมันก็คงจะแค่ทำให้อ้วนทำให้สวยนะฮะอันนี้พอได้นะให้แข็งแรงเนี่ยได้
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่จะทำให้ร่างกายไปทำถูกทำผิดเนี่ยคือจิตใจ นะถ้าจิตใจของเรา คิดผิดเสียแล้วมันก็จะพาร่างกายไปทำผิดได้ แต่ถ้าจิตใจจิตใจคิดถูกเสียแล้วมันก็ทำร่างกายถ้าก็พาร่างกายไปทำในเรื่องที่ถูกได้ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นหรือการแก้ไขชีวิตต้องมาเริ่มต้นที่จิตใจนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นกรณีของพระเจ้าศัตรูพระเจ้าชาตรูนี่คือกรณีตัวอย่างที่ว่าคนเรานั้นแก้ไขได้ชีวิตเราขออย่างเดียวขอให้เรามีสติรู้ทัน และการมีสติรู้ทันเนี่ยมันจะได้มาหนึ่งได้จากกัลยาณมิตรคอยแนะนำ นะครับ หรือได้จากการที่เราคิดได้ด้วยตัวของเราเองที่เห็นความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างพระเจ้าชาติศัตรูนี้เห็นได้ชัดเจนว่า จะได้ที่ท่านคิดได้เพราะได้จาก จากจากตัวท่าน วันที่ท่านกับพ่อพระราชบิดาสวรรคตนั้นเป็นวันที่ท่านได้ความรู้สึกว่าพระบิดารักพระราชบิดารักท่านเพราะว่าเจ้าชายอุทัยภัทรคือพระกุมารของพระองค์เนี่ยประสูติพอดี ครับมันตัดกันอย่างเงี้ยนะท่านก็เลยรักแสดงว่าท่านพื้นนิสัยเป็นคนดี
อืม ค่ะ
ถ้าบุญกุศลไม่ส่งมาเป็นเจ้าชายไม่ได้ นะท่านแสดงว่าบุญกุศลส่งถึงมาเป็นเจ้าชายแล้วก็มาคิดดีได้ แต่ว่ามันสายไปซะแล้ว นะแต่ว่าหลังจากนั้นมาท่านก็ไม่ทำบาปอะไรอีกนะ
ค่ะ ว่าเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นตัวอย่างค่ะของที่แม้ว่า ต้นจะคดคือต้นอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จจะไม่ค่อยไปในแนวทางที่ดีเท่าไหร่นะคะแต่ปลายก็ยังตรงตรงได้เรียกว่าต้นคดปลายตรงนะคะซึ่งยังไงในเรื่องราวของท่านนะคะเราก็สามารถที่จะเอาไปเป็นคติธรรมสอนใจพวกเราได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์บรรจบบรรณรุจิเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับพระเจ้าอชาตศัตรูค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สัพเพ สัตตาสัตตาโหตุ อเวรา สุขาชีวิโน กันตังปุยพลัง เมหังสัพเพ ภาคีภวันตุเต
สัพเพ สัตตาสัตตาโหตุ อเวรา สุขาชีวิโน กันตังปุยพลัง เมหังสัพเพ ภาคีภวันตุเต สัพเพ สัตตาสัตตาโหตุ อเวรา สุขาชีวิโน กันตังปุยพลังเมหัง
สัพเพ ภาคีภวันตุเต พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง